กับสายฝนชีช้าง เป็นเพื่อนสนิทที่คอยเตือนสติคทามาตั้งแต่เริ่มเรื่องหวานรักต้องห้ามนะคะสำหรับเนและใกล้มาถึงบทสรุปแล้ว เรื่องนี้ต้องขยี้ฮาร์ทภูริพัฒน์หรือเนซะหน่อย เห็นเล่นเป็นธรรมชาติ แต่นี่คือผลงานการแสดงละครเรื่องแรกในชีวิตของเขา และยังมา spoil ด้วยว่าไลฟ์โค้ชอย่างเนก็มีพลาดค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อภูริพัฒน์รัตนภาวนะครับชื่อเล่นชื่อฮาร์ทครับผมตอนนี้อายุ 24 ปีครับจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับผม ละครเรื่องนี้ก็เป็นละครเรื่องแรกสำหรับผมเลยครับ
เป็นคนเชียงใหม่
คนเชียงใหม่ครับผม
เรื่องนี้เป็นเรื่องแรก
เรื่องแรกครับ
ผลงานที่ผ่านมาเคยมีอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดินแบบอะไรเงี้ยครับพี่แต่ว่าถ้าผลงานการแสดงนี่คือเรื่องแรกเลยครับ
เรื่องแรกไม่เคยมี MV ไม่เคยมีซีรีส์ไม่เคยมีอะไรเลย
ไม่เคยเลยครับก็ไป cast กับพี่นุชชี่กับพี่แอนครับผมใช่มีโอกาสได้ไป cast ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการถามทัศนคติครับผมใช่ถามเกี่ยวกับประเด็นต่างๆของสังคมเรื่องของอาชีพผมรู้สึกว่ามันตื่นเต้นนะครับพี่แล้วก็ท้าทายด้วยแต่ว่าคือโชคดีที่ได้พี่นุชชี่ได้พี่เก๋ทีมงานนะครับแล้วก็นักแสดงที่เราได้แสดงด้วยช่วยเหลือผมครับแบบให้คำปรึกษาให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยผมก็เลยผ่านมันมาได้ครับพี่บทนี้นี่ถือว่าใกล้เคียงกับตัวผมมากครับเพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยเพื่อนผมก็จะโทรมาปรึกษาผมตลอดเวลามีเรื่องอะไรเงี้ยเขา
เราเป็นไลฟ์โค้ชในชีวิตจริงอยู่แล้วด้วย
ด้วยครับด้วยบ้างใช่ครับก็เลยรู้สึกว่าใกล้เคียงแล้วเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเหมือนกัน วิถีชีวิตความเป็นอยู่การอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยมันคล้ายกันไปหมดครับพี่ใช่มันเลยดึงออกมาใช้ได้ง่ายหน่อย แต่ว่าอยากให้ติดตามต่อไปว่า
เฮ้ยจะมีจุดบอดด้วยเหรอ
ใช่ว่าอาจจะมีจุดบอดไหมเราจะตัดสินใจถูกทุกครั้งหรือเปล่า อันนี้ก็ อยากให้ทุกคนได้ติดตามครับผม
ไลฟ์โค้ชอย่างเราจะมีจุดที่เพลี่ยงพล้ำด้วยเหรอ
ต้องรอดูแล้วครับคนเราอ่ะมันก็สามารถมีจุดที่เราตัดสินใจผิดได้เราพลาดพลั้งไป
สี่เท้ายังรู้พลาดไลฟ์โค้ชอย่างเนยังรู้พลั้ง อยากรู้เลยค่ะว่าเรื่องอะไร หรือเรื่องนั้น โดนจับเลยนะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง